สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 20 ธันวาคมนะคะคุณได้ไพ่10คทากลับหัว เขาได้ The Emperor ขึ้นมากลับหัวนะ เริ่มจากคนมีคู่ก่อนนะคะ วันนี้คุณเมษนะคะ อาจจะปลดปล่อยตัวเองออกจากความเครียดหรือว่าภาระอะไรที่มันมีมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็โฟกัสอยู่ที่สิ่งที่เป็นไปได้นะคะส่วนเรื่องความสัมพันธ์มองว่าอาจจะมีการละทิ้งความคาดหวังนะคะ ในความสัมพันธ์หรือว่าในตัวคนรักลง แล้วก็ทำให้มีความสบายใจมากขึ้นนะคะ ก็คือการปล่อยวางนั่นเอง แฟนคุณได้ The Emperor ขึ้นมากลับหัววันนี้เรื่องงานนะคะ เรื่องการเงินก็ไม่มั่นคงนะคะ มีอะไรจะต้องแก้ไขอยู่ เรื่องความสัมพันธ์ก็ทำให้ส่งผลที่ไม่ดีตามไปด้วยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการไม่มีเวลาให้กันนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของความหงุดหงิดนะคะ จากเรื่องของงานที่มีปัญหานะ ก็เลยทำให้แบบไม่สามารถที่จะมีความสัมพันธ์ที่มันราบรื่นได้นะคะ ในวันนี้นะ มีพลังงาน stay optimistic about your love life นะคะ แล้วก็ if you believe อย่างไรก็ตามถ้าคุณยังมีความเชื่อมั่นนะคะ ในความรักครั้งนี้เนี่ย ยังไงก็ยังสามารถที่จะไปกันได้นะคะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็จะมีสิ่งที่ดีกว่านะคะ เข้ามานะ พลังงานจะดีขึ้นนะคะ คนโสดในวันนี้ยังไม่แนะนำให้หาคู่นะคะ ให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลายากๆของชีวิตไปก่อนนะ ช่วงนี้ปัญหามันอาจจะเยอะนะคะ แก้ไขปัญหาส่วนตัวก่อน แล้วเดี๋ยวจักรวาลจะส่งคนที่ใช่มาให้เองนะคะ จงมีความเชื่อมั่นนะคะว่าคุณน่ะเหมาะสมคู่ควรกับคนที่ดีที่สุดนะ